เนื้อเรื่องก็ต่อจากตอนเดิมตอนที่แล้วนะฮะที่จินมอเซียได้กินยาที่เขาปรุงขึ้นมา อ่ามันมันมีประโยชน์จริงๆและทันใดนั้นเองจุนมอเซียก็ฝึกฝนจิตใจของเขาและเข้าสู่ช่วงเวลาที่ลืมเลือนทั้งสอง และสองวันต่อมา ก็ได้มีคนจากพระราชวังมาบอกกับจุนหวูอี้ว่าจุนหวูอี้ได้รับการแต่งตั้งให้ไปที่เทียนหนาน มีพระราชโองการลงมาให้นำทหารสองหมื่นนายและเป็นผู้นำกำลังพลออกจากเมืองเทียนเซียงไปเทียนหนานวันนี้ โดยตระกูลขุนนางต้องเข้าร่วมเพื่อช่วยเหลือในการกำจัดคลื่นสัตว์อสูรซวนด้วย พระราชวัง เจ้าสงสัยว่าทำไมข้าถึงส่งจุนมอเซียออกไปด้วยและปล่อยให้หลี่โยหลันอยู่ข้างหลัง นอกจากชื่อของจุนหวูอี้แล้วฝ่าบาทยังทรงเอ่ยชื่อขุนนางหลายๆท่านด้วยกัน ในบรรดาพวกเขาจุนมอเซียและคนอื่นๆต่างอยู่ในรายชื่อนอกจากนั้นแล้วยังมีคนรู้จักหลายๆคนอย่างเช่นตระกูลเมิ่งรวมถึงมู่หลงเชียนจุนมู่หลงเฉียนลี่และตระกูลมู่หลงและวีรบุรุษสามคนของตระกูลตู่กูและยังรวมถึงตระกูลซ่งและคนอื่นๆอีกมากมายภายในรายชื่อนั้นใช่แล้วฝ่าบาทจุนม่อเซี่ยนั้นไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมักใหญ่ใฝ่อำนาจแต่ว่าหลี่โยหลันนั้นต้องการและมีความทะเยอทะยานเป็นอย่างสูง ข้าไม่เข้าใจความนึกคิดของฝ่าบาทปล่อยให้หลี่โยหลันอยู่ที่เมืองหลวงแต่กลับให้จุนม่อเซี่ยไปที่คลื่นสัตว์อสูรซวน สำหรับหลี่โยหลันแล้วนั้นหากเขาต้องการทำสิ่งใดเขามักจะมีจุดอ่อนและง่ายที่จะควบคุมแต่ว่าสำหรับจุนม่อเซี่ยแล้วเขาไม่มีความปรารถนาใดๆคนอย่างจุนม่อเซี่ยนั้นเป็นคนที่เขาจะไปเมื่อเขาบอกจะไปแต่ถ้าหากเขาบอกว่าจะอยู่เขาก็จะอยู่นั่นมันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากสำหรับข้า ฟาบาทแต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมต้องให้เขาไป อ่าโดยธรรมชาติแล้วนั้นคนอย่างจุนม่อเซี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆแต่ว่า ด้วยความที่จุนม่อเซี่ยนั้นมีกำลังและเบื้องหลังที่อันตรายเป็นอย่างมากดังนั้นในเมฆหมอกมักจะมีสิ่งที่ซ่อนเร้นได้ อ่าแล้วตอนนี้มีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับองค์ชายสองบ้างหรือไม่ ขอรับฝ่าบาทในย่ำเช้าของวันที่สี่หน้าไม้นั้นก็จะมาถึงทางตอนใต้ของเมืองหลวง ดีข้าไม่ต้องการให้หน้าไม้นั่นตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นขอรับฝ่าบาทไม่ต้องเป็นกังวล แต่ว่าข้าสงสัยอยู่นิดนึงทำไมฝ่าบาทถึงไม่ออกคำสั่งโดยตรง อ่าเมื่อถึงเวลานั้นเมื่อข้าถ่ายทอดคำสั่งลงไปมันจะทำให้ทั้งโลกเกิดความตื่นตระหนกและเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆทั้งโลกจะเกิดความตระหนก ตอนนี้ทุกๆอย่างอยู่ในความปั่นป่วนเมื่อข้าประกาศเรื่องนี้ออกไปทั้งโลกจะเกิดความตระหนกและไม่สามารถยอมรับได้ ออกคำสั่งไปยังหอดาบโลหิตหากใครทำงานนี้ผิดพลาดจะไม่ได้รับการให้อภัยเรื่องนี้จะต้องเป็นไปได้ด้วยดีเท่านั้น หอดาบโลหิตงั้นหรืออ่าข้าไม่แปลกใจแล้วที่ข้าได้ยินองค์ชายสองส่งหอดาบโลหิตออกไปทำภารกิจกับล้มเหลวทุกครั้งที่แท้หอดาบโลหิตก็อยู่ในมือขององค์จักรพรรดิ เมิ่งเอ๋อราชินีแม่ขององค์หญิงหลินเมิ่งมู่หลงซิ่วซิ่ว นี่บอกแม่มาด้วยความสัตย์จริงเลยนะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันอะหรือว่าเจ้าป่วยอย่างนั้นหรอ เปล่าเปล่าท่านแม่ข้าสบายดีทุกอย่างปกติทำไมท่านแม่ถึงพูดเช่นนั้นล่ะ จะปล่อยให้ท่านแม่รู้ไม่ได้ว่านาเย่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บอยู่ ปกติงั้นหรือบางครั้งเจ้ากลับดูกังวลและบางครั้งเจ้ากลับหัวเราะคิกคักมีความสุขนี่ยังเรียกว่าปกติได้อีกงั้นหรือ ท่านแม่ข้าสามารถโกหกท่านได้งั้นหรืออ่าไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนจ้าหรือว่าบางทีลูกอาจจะคิดถึงผู้ชายคนไหนอยู่กัน อ่าท่านแม่ท่านแม่พูดถึงเรื่องอะไรกัน อ่าเจ้าอาจจะเขินอายแต่ถ้าเจ้าไม่ต้องการพูดมันข้าก็จะไม่บังคับเจ้าหรอก เมิ่งเอ๋อแต่ถ้าหากเจ้ามีความรักเมื่อไรเจ้าควรจะบอกแม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าไม่อย่างนั้นพ่อเจ้าอาจจะหาคนมาแต่งงานกับเจ้าสักวันหนึ่งและเจ้าจะไม่มีความสุขเมื่อถึงเวลานั้น ค่ะท่านแม่ข้าเข้าใจแล้ว วันนี้แม่ไม่รู้เป็นอะไรแต่แม่รู้สึกกลัวเหลือเกิน กลัวว่าเรื่องบางอย่างที่ไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น เจ้ารู้ไหมว่ามันคืออะไรข้ารู้สึกเจ็บปวดภายในหัวใจเสมอ ข้าไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดกับท่านนาเย่บ้างในตอนนี้และเจ้าศัตรูตัวฉกาจก็ไม่เปิดโอกาสให้ข้าไปพบท่านนาเย่เลย ข้าก็จะไปด้วยบ้านตระกูลจวิน ข้าข้าอยากไปด้วยข้าจะไปข้าจะไป นี่พี่สาวคนสวยเจ้ากำลังจะทำอะไรเจ้าอยากไปเป็นอาหารของสัตว์ส่วนงั้นหรือเจ้าต้องการไปช่วยข้าหรือสัตว์ส่วนกันแน่ไม่เลยตอนนี้ข้ามีพลังมากแล้วหากข้าใช้เพลงดาบของข้าแล้วแล้วก็ต่อให้พี่ชายทั้งเจ็ดคนของข้ามาต่อสู้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าแล้วก็แล้วก็นะยังมีเจ้าตัวเล็กนี่ที่อยู่ระดับลึกลับขั้นแปดอีกแล้วข้าต้องกลัวสิ่งใดอีกเล่า เจ้าตัวน้อยเจ้าบอกว่าการฆ่าสัตว์ส่วนนั้นมันง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปากใช่หรือไม่นี่พี่สาวเจ้ากล้าเปรียบเทียบได้อย่างไร นี่แม่นางตูกู เจ้าสัตว์ตัวนี้ถึงจะอยู่ระดับแปดก็จริง แต่ว่าอายุของมันก็ยังน้อยและก็ตัวเล็กมากจะไปสู้อะไรเขาได้ นี่ท่านเคยเห็นสัตว์ซวนตัวอื่นหรือไม่ ท่านเคยกินเนื้อหมูหรือไม่ ท่านเคยเห็นหมูวิ่งได้หรือไม่ อะไรกัน เจ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ข้าจะไปเคยเห็นหมูวิ่งได้อย่างไรกัน <laughs> เชื่อข้าเถอะ สัตว์ส่วนตัวอื่นงั้นหรือ เมื่อมันเห็นข้ากับเจ้าตัวน้อยนี่ มันก็คงหดหู่ใจ และยกมือยอมแพ้ไปเองแล้วแหละ หาพี่สาวเจ้าจะถือไอ้เจ้าตัวน้อยนี่ออกไปกับเจ้าด้วยงั้นหรือ หาบ้าไปแล้ว ถึงแม้ไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นระดับสูง แต่มันก็เป็นสัตว์ส่วนระดับสูงของเมืองเทียนเซียงเท่านั้น พวกมันจะกลัวเมื่อเห็นเจ้าตัวน้อยนี่งั้นหรือ ฮือ ที่ท่านพูดว่ากลัวนั่นมันหมายถึงสิ่งไร หมายถึงอะไรงั้นหรอ นี่พี่สาวท่านรู้หรือไม่เจ้าตัวเล็กนี่ถึงจะมีพลังมากก็จริง แต่ถ้าเทียบกับการลงทัณฑ์จากสวรรค์แล้วแล้วก็ เจ้าตัวเล็กนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากมดตัวกระจ้อย เจ้าจะหลอกข้างั้นหรือ ยังไงข้าก็จะไป จะไป จะไป ไม่ว่ายังไงข้าก็จะไป จะไป ข้าจะไปล่าสัตว์อสูรพวกนั้น มาให้เป็นของขวัญในวันเกิดของคุณปู่ของข้าในเดือนหน้า นี่พี่สาวเจ้าคิดว่าเจ้าจะไปวิ่งเล่นในสวนหลังบ้านของเจ้างั้นหรือ ที่นั่นมีสัตว์อสูรระดับสูงมากมาย สูงกว่าเสือดาวปีกเหล็กของเจ้าอีก นี่พี่มอเซียได้โปรดพาข้าไปด้วยเถอะ มันไม่ใช่เพียงแค่ท่านเพิ่มมาอีกตัวงั้นหรือ ตกลงไหม ฮึ เจ้าไม่ต้องมาต่อรองหรอก มันไร้ประโยชน์ ต่อให้เจ้าเรียกข้าว่าพี่ชาย หรือแม้กระทั่งต่อให้เจ้าเรียกข้าว่าสามี อย่าคิดมากเลย พี่ม่อเซี่ย ถ้าเจ้าไม่พาข้าไป ข้าก็จะตามพี่ชายของข้าไป ฮึ มันยากมากนักหรือไง ข้าไม่สามารถไปเทียนหนานกับเจ้าได้หรือไง อ๋อ เจ้านี่ช่างเป็นหญิงสาวที่น่าเกลียดอะไรเช่นนี้ หือ น่าเกลียดอะไรกัน แต่ข้าแค่ต้องการตามเจ้าไปเท่านั้น ก็เพราะว่าตามเจ้าไปมันสนุกนี่นะ เมื่อเจ้าไปที่ไหน ข้าก็จะรู้สึกปลอดภัย และมันก็จะสนุกตลอดทาง ดีกว่าการที่ข้าได้ตามเจ้าสามพี่ชายที่โง่เง่านั่น มันไม่มีความสนุกสนานเลย อ่า อย่างนี้นี่เอง พี่ชายทั้งสามของนางคงปฏิเสธคำขอร้องของนางที่จะไปด้วย นางจึงเลยมาขอร้องข้าและจะไปด้วยกันอย่างนั้นสินะ เฮ้อ ข้าบอกเลย ไม่มีทาง ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปกับข้าเด็ดขาด เจ้าอยู่ที่นี่ที่บ้านหลังนี้กับพี่สะใภ้ของข้าเถอะ ข้าไม่รู้ ถ้าหากนางอยู่ที่นี่นางคงต้องอยู่คนเดียวไม่สามารถอยู่กับข้าได้ เพราะข้าก็จะไปที่เทียนหนานเหมือนกัน พระพี่สะใภ้ มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางพระราชวังจะไม่รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตระกูลจวินและหมู่บ้านวิญญาณโลหิตก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้น และยังขอให้จินหวูอี้และจินม่อเซี่ยไปทำสงครามอีก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากพวกเขาทั้งสองคนถึงที่เทียนหนานและหมู่บ้านวิญญาณโลหิตใช้วิธีสกปรกทำลายพวกเขาทั้งสอง ทั้งสองลุงหลานนี่มีอารมณ์ที่ร้ายเป็นอย่างมาก นั่นมันจะทำให้พวกเขาทั้งสองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากได้ และเมื่อถึงเวลานั้นข้าคงจะเป็นตัวแทนได้ ถ้าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นข้าจะยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้อาสามและจวินม่อเซี่ยกลับมาที่นี่ได้อย่างปลอดภัย นี่พ่อบ้านเจ้าคิดว่าพวกนั้นจะมาถึงกันเมื่อไหร่ นายท่านข้าคิดว่าพวกเขาคงมาถึงพรุ่งนี้ตอนกลางคืนขอรับ เยี่ยม ถ้าอย่างนั้นเหล่าผางเจ้าเตรียมหน้ากากและเสื้อตอนกลางคืนด้วย ขอรับนายท่าน ลานของจุนหวูอี้ พรุ่งนี้ตอนกลางคืนสินะ วันต่อมาพบค่ำนอกเมืองเทียนเซียง อ่ะนี่มันก็ผ่านมาสองวันแล้วหลังจากที่เรือเทียบฝั่งต้องขอบคุณการเร่งรีบการเดินทางของพวกเราในตอนกลางคืน พวกเราเลยมาถึงที่นัดหมายก่อนสองวัน การทำภารกิจขององค์ชายสอง เก้าวันของการเดินทางนั้นมันเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นเลย นี่มันเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นหรอ นี่มันไม่ปกติซะแล้ว พี่สองอีกหนึ่งร้อยไมล์ข้างหน้าก็ถึงเมืองเทียนเซียงแล้ว ต่อให้พวกเขาต้องการที่จะสกัดกั้นพวกเรา แต่ก็คงจะไม่เกิดอันตรายมากนัก เขาคงไม่กล้าก่ออาชญากรรมขึ้นกลางเมืองหลวงหรอก ตลอดทางที่ผ่านมาข้ารู้สึกเป็นกังวลตลอดว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่นี่เปล่าเลยทุกอย่างเดินทางได้ราบรื่นดี ราวกับว่าการรักษาความลับขององค์ชายสองนั้นเป็นไปได้อย่างยอดเยี่ยม ข้าก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ก็เป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะเดินทางไปแล้ว ทุกคนพยายามเข้า เราจะใช้ความเร็วเต็มที่ในการเดินทางไปข้างหน้า เข้าใจแล้วท่านพี่ นายท่านเฉา นี่มันไม่ไกลจากเมืองเทียนเซียงแล้วนะขอรับ พวกเราต้องเร่งรีบขนาดนั้นเชียวหรือขอรับ เมิ่งเสี่ยวซ่ง รองประธานคณะกรรมการสมาคมการค้าเจียนหนาน พี่ใหญ่ตอนนี้พวกเราก็เหนื่อยกันมากแล้ว มันยากที่จะเดินทางในตอนกลางคืน พวกเราควรหาสถานที่สำหรับการพักผ่อนก่อนสำหรับคืนนี้ นั่นมันเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่หรือพี่ แล้วเราค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้เช้า ก็ย่อมได้ไม่ใช่หรือท่านพี่ ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้เลย ทุกอย่างต่างดูลึกลับไปหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขณะเราเดินทาง ยกเว้นการเดินทาง เมืองเทียนเซียงก็อยู่ข้างหน้าพวกเราแล้ว นี่ต้องการให้พวกเราเร่งความเร็วอีกอย่างนั้นหรือ ตระกูลเฉาเห็นข้าโง่หรืออย่างไร นี่เป็นการร่วมมือขนาดใหญ่ ข้าต้องมีความระมัดระวังตัว ประธานเมิ่งพูดถูกแล้ว ข้าต้องขอโทษในเรื่องนี้ด้วย ท่านพูดเรื่องนี้มากกว่า แปดร้อย ครั้งตลอดการเดินทางของพวกเรา เจ้าหวูจี้ตอนนี้พวกเรารับจ้างการคุ้มกันคาราวานจากพวกเจ้า แต่ข้าไม่ใช่ข้ารับใช้ของตระกูลเจ้า นี่ ทหารองครักษ์ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าโต้เถียงกันเรื่องอะไร พวกเจ้าโต้เถียงกันเสียงดังขนาดนี้ต้องการให้ข้าเข้าไปรับฟังด้วยหรือไม่ หืออะไรกันกับแค่จินซวนไม่กี่คนกับกล้ามาแสดงอำนาจต่อหน้าข้าผู้นี้ นี่มันต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆ อะไรพวกเจ้าอยากมีปัญหางั้นหรือ ล้นหาที่ตาย พวกเจ้าพวกเจ้ามันบ้าบ้าไปแล้ว โอ้พระเจ้าพี่สะใภ้พี่สะใภ้ของข้า คราวนี้ท่านอยากจะสร้างปัญหาอะไรให้กับข้าอีกกันล่ะ หากท่านต้องการจะไป ทำไมท่านถึงมาบอกกับข้า ทำไมท่านถึงไม่ไปบอกอาสาม เจ้าพูดจบแล้วใช่หรือไม่ นั่นมันเรื่องของเจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าก็จะไป นั่นไม่ใช่เรื่องของเจ้าอีก อ่า ช่างเถอะ ตราบใดที่พวกเจ้าไม่สร้างปัญหาให้กับข้า และในตอนบ่ายของวันนั้น จุนมอเซียและทหารองครักษ์ของเขากว่า สองร้อย คนได้หายออกไปจากบ้านตระกูลจินโดยไร้แม้แต่เสียง